สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นเหรียญของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับอำเภอวัดสิงห์นะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับด้านหน้าจะมีพระพุทธรูปขัดสมาธินะมีพระพุทธรูปพระพุทธรูปขัดสมาธิเปล่งฉับพรรณรังสีนะครับเปล่งฉับฉับพรรณรังสีนะครับนะครับด้านหลังจะมียันและก็คำจารึกว่าหลวงหลวงปู่ศุขนะครับนะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อโลหะผสมนะครับ ขนาดความกว้าง หนึ่งจุดสี่ ซอมอนะครับ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร และความยาวประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปยันต์นะครับผมขอจบการบรรยายเหรียญสี่เหลี่ยมของหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีวชอบนะครับ สวัสดีครับ